วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน และสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้มกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานีหนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง
สวัสดีครับพี่น้องชาวอุบลและท่านผู้ฟังครับ พบกับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยกระผมนายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี วันนี้เป็นวันหยุดราชการเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โดยจังหวัดอุบลราชธานีของเราก็ได้มีการจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ตลอดทั้งวันดังนี้ครับ ในช่วงเช้าเวลา แปดนาฬิกา พิธีทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร หอประชุมโดมใหญ่วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี จากนั้น เวลา ประมาณ เก้านาฬิกานะครับ เอ่อ เป็นพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ณ ศาลาเรือนไทยศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัด นายกเหล่ากาชาดจังหวัด ประธานแม่บ้านมหาดไทยจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ รวมทั้งพี่น้อง ประชาชนเข้าร่วมกิจกรรม แล้วก็ส่วนราชการต่างๆ ก็ได้สนับสนุนนะครับ ในการบรรจุถุงยังชีพจำนวน ห้าร้อย ถุง เพื่อมอบให้กับประชาชนผู้ประสบอุทกภัย ร่วมกับศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทาน จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เวลา สิบสามนาฬิกากิจกรรมสวดมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ณ วัดมหาวนาราม ตำบลในเมือง อำเภอเมืองอุบลราชธานี และเวลา สิบแปดนาฬิกา ร่วมพิธีวางพวงมาลาร่วมกับส่วนกลาง ณ ห้องประชุมจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อร่วมกันถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระองค์นะครับ อำเภอต่างๆก็ได้กำหนดจัดพิธีการนะครับในแต่ละอำเภอด้วยเช่นเดียวกัน ยกเว้นอำเภอ เมืองอำเภอวารินชำราบและก็อำเภอพิบูลมังสาหาร ที่ประสบอุทกภัยอย่างอย่างมากอยู่ในช่วงนี้นะครับก็จะมาจัดร่วมกับ ที่จังหวัดขอสรุปลักษณะอากาศประจำวัน สิบสอง นะครับหรือ สิบสาม ตุลาคม ก็โดยสรุปแล้วก็จะมี มวลความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น กำลังปานกลางพัดจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุม นะครับภาคเหนือตอนบนทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับของจังหวัดอุบลนะครับเราก็คาดว่าอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศาอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ด องศานะครับแล้วก็อาจจะมีฝนฟ้าคะนองได้ในบางพื้นที่นะครับ ขอให้พี่น้องประชาชนรักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับเรื่องของสถานการณ์น้ำนะครับ ในช่วงนี้ก็วันที่ สิบสอง ตุลาคมนะครับสถานีวัดน้ำ เอ็ม เจ็ด สะพานเสรีประชาธิปไตย ระดับน้ำอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหกจุดห้าหนึ่ง เมตร รทก เพิ่มขึ้นจากวันก่อนหน้าเพียง หนึ่ง เซนติเมตรครับ อัตราการไหลของน้ำ ห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแม่น้ำโขงที่สถานีอำเภอโขงเจียม ระดับน้ำอยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดสองเจ็ด เมตร รทก ลดลงจากวันก่อนหน้า ยี่สิบหก เซนติเมตร ต่ำกว่าระดับตลิ่ง ห้าจุดสองหก เมตร ระดับน้ำแนวโน้มลดลงนะครับ สำหรับแม่น้ำชีคาดว่ามวลน้ำที่ ถูกปล่อยมาจากเขื่อนอุบลรัตน์คาดว่าจะมาถึงพื้นที่จังหวัดอุบลประมาณวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคม นะครับซึ่งก็คาดว่าจะมีผลกระทบต่อน้ำมูลไม่เกิน ห้า เซนติเมตรนะครับเพราะว่าเราสามารถบริหารจัดการระบายน้ำออกไปได้นะครับคาดว่าจะไม่ได้มีผลกระทบมากนักนะครับ ก็เป็น ข่าวที่น่าดีใจว่านะครับ ระดับน้ำมูลก็ การเพิ่มของระดับน้ำก็น้อยลงนะครับก็ คงจะเข้าสู่สถานการณ์ เรียกว่าระดับน้ำคงที่สักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเริ่มลดระดับลงไปนะครับซึ่งก็คาดว่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนนะครับถึงจะเข้าสู่ภาวะปกตินะครับศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ฉบับที่หนึ่ง วงเล็บ หกสิบหกทับสองห้าหกห้า เรื่องหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณทะเลจีนใต้ก็ คาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นและเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง ในวันที่ สิบสาม ถึงสิบสี่ ตุลาคมนี้ ส่งผลให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ในช่วงวันที่ สิบสี่ ถึง สิบห้า ตุลาคม จะมีฝนเพิ่มขึ้น โดยมีฝนตกหนักและมีลมกระโชกแรงบางแห่งบริเวณจังหวัดมุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี จึงขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากลมกระโชกแรง ฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน รวมทั้งพื้นที่ลุ่มไว้ด้วย และติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง อย่างใกล้ชิดต่อไปครับ สำหรับการประชุมศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัยจังหวัดอุบลราชธานี ประชุมกันทุกวันนะครับ เก้านาฬิกาสามสิบนาที แล้วก็แถลงข่าวเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา ก็ได้กำหนดให้มีการถ่ายทอดการประชุมตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีให้เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ติดตามการรายงานสถานการณ์น้ำ การคาดการณ์สถานการณ์น้ำ รายงานผลการดำเนินงานและข้อสั่งการแก้ไขปัญหา โดยได้เปิดโอกาสให้ประชาชนได้สอบถามและเสนอแนะ การดำเนินงานแก้ไขปัญหาร่วมกันแบบมีส่วนร่วม เป็นการสื่อสารแบบสองทางได้มากขึ้น โดยทุกท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดการประชุม พร้อมฝากคำถามและข้อเสนอแนะผ่านทางเพจ Facebook สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจ Facebook อุบลคอนเน็ก และผ่านรายการรวมมิตรคิดธรรมสู้น้ำท่วม สวทอุบลราชธานี โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง หก สี่ และ ศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง ห้า แปด และจะรวบรวมมาตอบในที่ประชุมต่อไปนะครับสำหรับคำถามของประชาชนที่ได้ชี้แจงไปเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ก็มีเอ่ออย่างเช่นนะครับ มาตรการการแก้ไขปัญหาจราจรติดขัดถนนเลี่ยงเมืองเส้น สองสามหนึ่ง ตะวันออกบัวท่าบัวเทิง ทางตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีก็ได้จัดเจ้าหน้าที่ตำรวจอำเภอเมืองและอำเภอสว่างวีระวงศ์มาดูแลตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาในจุดทางเบี่ยงที่จะมีรถแทรกกัน และขอให้ประชาชนผู้ใช้รถได้ปฏิบัติตามกฎจราจรโดยเคร่งครัด ไม่เบียดไม่แทรกกัน ให้เดินรถในเส้นทางเลนเดียวทั้งขาไปและขากลับ จะทำให้การเคลื่อนตัวดีขึ้น แขวงทางหลวงที่หนึ่งอุบลราชธานีก็ได้ติดตั้งป้ายเตือนผู้ฝ่าฝืนจะถูกปรับสูงสุดนะครับ เอ่อ ทางด้านความปลอดภัยครับ ก็ได้สั่งการให้ตำรวจภูธร ตชด.ทหารจัดเรือเข้าพื้นที่น้ำท่วมเพื่อดูแลความปลอดภัยในบ้านเรือน ให้แก่พี่น้องประชาชนที่ถูกน้ำท่วมให้ทั่วถึงทุกช่วงเวลานะครับ สำหรับในด้านการจัดหาถุงยังชีพให้แก่พี่น้องประชาชน ก็กำหนดให้ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถจัดซื้อได้ส่วนทางอบจ องค์การบริหารส่วนจังหวัด และจังและจังหวัดจัดซื้อสนับสนุนนะครับก็ต้องไม่ซ้ำซ้อนกันนะครับซึ่งทางจังหวัดก็ได้ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและอำเภอตรวจสอบรายงานและสามารถร้องขอเพิ่มไปยังจังหวัดได้ โดยได้เปิดศูนย์รับบริจาคผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดอุบลราชธานีณ ศาลาเรือนไทยศาลากลางจังหวัดอุบล ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทุกวัน หรือโทรศัพท์มาที่ ศูนย์ สี่ ห้า สาม สี่ สี่ หก สาม ห้า ถึง เจ็ด และ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า หก แปด หนึ่ง ห้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับประเด็นต่อไปครับในการตอบคำถามพี่น้องประชาชนนะครับพี่น้องประชาชนก็เป็นห่วงเส้นทางสันอ่างเก็บน้ำห้วยวังนอง ว่าแข็งแรงเพียงใดสามารถทนกับสภาวะน้ำท่วม ได้หรือไม่ จะได้ประสานกับเทศบาลนครอุบลราชธานีให้ตรวจสอบดูแลหากพบปัญหาจะได้เร่งดำเนินการป้องกัน ส่วนปัญหาที่มีการเก็บค่าบริการขนส่ง สิบถึงยี่สิบ บาทบริเวณห้วยวังนอง หลายหน่วยงานได้จัดรถบริการรับส่งประชาชนฟรีอยู่แล้วแต่ที่เก็บค่าบริการเป็นการขนส่งรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งไม่สามารถขึ้นรถบรรทุกของหน่วยงานได้จึงได้ให้หน่วยงานไปจัดหารถที่สามารถนำมอเตอร์ไซค์ขึ้นได้มาบริการต่อไป ปัญหาการประปาต้องหยุดจ่ายน้ำเนื่องจากไฟตกหรือการไฟฟ้าตัดไฟ และการหยุด แต่ละครั้งน้ำขุ่นตลอดทางการประปาได้ชี้แจง ว่าเครื่องส่งน้ำประปาแรงดันสูงต้องใช้ไฟฟ้ากำลังขนาดใหญ่ มากปัญหาน้ำขุ่นได้มีการแก้ไขเป็นระยะแล้วส่วนเรื่องการขอให้ลดระดับน้ำลงต่ำกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดเมตรรตกก่อนฤดูน้ำหลากเพื่อป้องกันน้ำท่วมจะส่งผลกระทบ ต่อสิ่งแวดล้อมและปัญหาภัยแล้งซึ่งกระทบต่อผู้ใช้น้ำประปาได้นะครับ ยังมีอีกหลายปัญหาที่พี่น้องประชาชนสงสัยและให้ข้อเสนอแนะซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการบริหารจัดการอุทกภัยร่วมกันนะครับ จังหวัดอุบลก็จะได้ประชุมศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัยทุกวันนะครับตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีพร้อมถ่ายทอด ให้พี่น้องประชาชนได้ติดตามทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ ขอให้พี่น้องประชาชนได้ติดตาม รับชมรับฟังได้ทางเพจ Facebook สำนักงานประชาสัมพันธ์ จังหวัด สวทอุบลราชธานีสื่อวิทยุสื่อออนไลน์และหอกระจายข่าวเครือข่ายจังหวัดอุบลราชธานีต่อไปนะครับ ในวันที่ สิบสอง ตุลาคมนะครับ ผมก็ได้มีโอกาสได้ไปต้อนรับนายวัลลภยุติธรรมดำรงรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ได้เชิญถุงพระราชทานจำนวน หนึ่งพัน ชุด เพื่อให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัย ในพื้นที่อำเภอพิบูลมังสาหารและอำเภอดอนมดแดงจังหวัดอุบลราชธานี ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ ก็ได้มี ทั้งส่วนราชการต่างๆนะครับ มีท่านรองผู้ว่า ท่านสมเพชรสร้อยสาคู แล้วก็ท่านนายอำเภอพิบูลมังสาหาร อำเภอดอนมดแดงนะครับ ได้ไปร่วมในการ มอบด้วย แล้วก็ได้มีการ รายงานสถานการณ์นะครับ ของ อุทกภัยของ จังหวัดอุบลราชธานี ก็นับเป็นพระกรุณาธิคุณ ของศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีที่ ได้ทรงพระกรุณา มอบผู้แทนพระองค์ นะมามอบถุงยางชีพพื้นที่อำเภอพิบูลมังสาหารและอำเภอดอนมดแดงนะครับในช่วงบ่ายนะครับ ผมก็ได้มีโอกาสได้ต้อนรับคณะ ของท่านรองนายกรัฐมนตรี พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพร้อมคณะ ได้มาตรวจติดตาม นะครับ แล้วก็รับฟังบรรยายสรุปการบริหารจัดการน้ำและสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัด อุบลราชธานี ท่านก็ได้ไปที่ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่เจ็ดที่อำเภอเมืองอุบลราชธานี รับฟังบรรยายสรุป จากหน่วยงานต่างๆ หลายหน่วยงานด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจังหวัดอุบลราชธานี นะครับ ซึ่งผมก็เป็นผู้ที่กล่าวต้อนรับและ บรรยายสรุปสถานการณ์น้ำนะครับ หน่วยงานสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ พูดถึงภาพรวม ของสถานการณ์น้ำของประเทศ กรมชลประทานก็พูดถึงการบริหารจัดการน้ำ กองบัญชาการกองทัพไทยพูดถึงการปฏิบัติในการช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบอุทกภัย เช่นเดียวกับ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง นะครับ และกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย คือปภ.จังหวัดนะครับ หลังจากนั้นท่านรองนายกรัฐมนตรีก็ ออกเดินทางไปที่วัดหลวงตำบลในเมือง ไปดูสถานการณ์น้ำนะฮะ แล้วก็ตรงนั้นก็จะอยู่ใกล้ๆกับสถานี เอ็ม เจ็ด สะพานเสรีประชาธิปไตยนะครับ ก็ได้มีโอกาสได้ติดตามสถานการณ์น้ำนะครับ หลังจากนั้นท่านก็ ไปที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เพื่อติดตามสถานการณ์น้ำเช่นเดียวกัน แล้วก็เดินทางกลับ นะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ ท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับ ท่านก็ได้ มีข้อสั่งการ และมอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินงานนะครับ สี่ข้อด้วยกันนะครับ ข้อแรกก็คือ ให้ศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้าเป็นหน่วยงานหลักในการประสานแผนการบริหารจัดการน้ำของกรรมการลุ่มน้ำ แผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของจังหวัด การประกาศพื้นที่ประสบภัยให้เป็นในทิศทางเดียวกันให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ในการบริหารจัดการน้ำในสภาวะเสี่ยงที่จะเกิดอุทกภัย และส่งผลกระทบต่อประชาชนให้น้อยที่สุด สอง กรมชลประทานดำเนินการตามแผนป้องกันและแก้ไขปัญหาภาวะน้ำท่วม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามที่ กอนช.ได้ให้ความเห็นชอบไว้ และตามมติของคณะทำงานศูนย์ส่วนหน้าที่มีความเห็นร่วมกัน สาม กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยให้ความช่วยเหลือ พี่น้องประชาชน ผู้ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยได้ทันท่วงที และ สี่ ขอให้จังหวัดร่วมกับหน่วยทหารในพื้นที่ สนับสนุนเครื่องมือยานพาหนะกำลังพล เสริมการช่วยเหลือในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบอย่างรวดเร็วต่อไป ครับสำหรับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล หมดเวลาแล้วครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ
วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน และสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้นกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานีหนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง